ครับในนามของวงการลูกทุ่ง เธอคือธิดาลูกทุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ท่านผู้ชมที่เคารพ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงยากจน ไม่เคยท้องทรงสู้ ดันด้น ผิวกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่เลืองทองก้าวไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ไม่มีสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนยิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยหวงหวง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดยามวี ได้ฝากชีวิต ขอพลีชี พแท้ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกาขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรตระยินถึงความจริง คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวง ขอบคุณค่ะ หากแพ้ของที่น้ำคน มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ ชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย ทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนเย็นใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงก้าวสุขใจ ใจดีของท่านเป็นเนรคุณ ขอบคุณค่ะ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ยังอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยิ้ม เสมอ ขอบคุณค่ะ พี่ม่อนเหรอคะพี่ม่อนพี่ม่อน คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดอ เจ้าฟ้าผู้ทรงเนื้อนาบุญ ถ้าไทยเคารพสิทธิ์ของไทย ที่อยู่ต่อได้อีกหนึ่งทุน สยามใจบุญ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆกับลูกสาวที่ท่านรักครับผม
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับเสียงตบมือ สวัสดี อ้าว พี่อ๋อ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ พี่ใหญ่
ครับ อ่าสวัสดีจ้าลูก
แป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อ
อ่า
สวัสดีพี่ใหญ่นะคะ
นี่นะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติเรียกว่าพี่
อ๋อ ค่ะอ๋อ แล้วเรียกว่าต้องเรียกว่าอะไรคะ
นะครับ ปกติไอ้พวกข้างหลังนี่
เรียกได้หมดเลย
ข้างหลังนี่เรียกว่าอามั่งอะไร
อ๋อ คุณอาก็ยังเด็กอยู่เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่อ่านะคะ
นะ ลูกสาวแม่แม่พ่อพ่อปากหวานขนาดนี้ไม่ปรบมือสักนิดเลยครับเนี่ย
ปากหวานนะคะ
วันนี้ต้องขออนุญาต
ค่ะยินดีมากเลยที่พี่ใหญ่อะค่ะ
ยืนคู่
เพราะว่าเพราะว่าหนูเองเนี่ยก็ค่ะ
ครับผม
ก็ได้ดูคลิปนะคะของพี่ใหญ่เวลาร้องเพลงเมื่อก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นพิธีกรที่สนุกสนานมาก
ใช่
ซึ่งหนูว่ายินดีมากๆที่ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ พูดคุยกับพี่ใหญ่
อยากอยากจะให้หนูจดจำในสิ่งที่ดีเอาไว้ไอ้สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องไปจำ
ค่ะ ขอบพระคุณ ค่ะพี่คะไม่เคยเห็น
เยอะ
โอ้ต้องใช้คำว่าเยอะเลยเหรออาจารย์
พอพูดไปแล้วข้างหลังขำก็เลยแสดงว่าจริงจ้ะ
จริง ค่ะ
ทักทายนิดหนึ่งลูก
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่ชาวปทุมธานีจ๋า ไม่ได้ยินเลย ปทุมธานีจ๋า ลาดหลุมแก้วจ๋า เรียกถูกใช่ไหม
ถูกจ้า
ถูกค่ะ ค่ะ น่ารักมากเลยวันนี้ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยหนูคิดว่าคนจะน้อยนะคะปทุมธานี
ไฟเขียวแล้วไปทีหลังนะคะให้ไฟแดงไปก่อน
แต่ว่าพอมาถึงแล้วโอ้โหคนเยอะมาก เสียค่าบัตรกี่บาทคะเนี่ย
หกสิบบาทจ้ะ
หกสิบอะไรนะคะหกสิบบาท
คนนี้บอกคนนี้คนอุ้ยอันนี้ฝรั่งใช่ไหมครับผมขาวเชียว
คุณโน้น
ผมได้ยินว่าห้าสิบบาทห้าสิบบาทผมก็นึกว่าฝรั่งอะดิ
ค่ะ อ๋อฝรั่ง
อ๋อผิดอีกแหม
อ่า อืม
เราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย
เหมือนกันค่ะก็
เนี่ยความน่ารักของเขาก็อยู่ตรงเนี้ยไอ้ความที่มันเนินๆแบบเนี้ยมันทำให้มัดใจคนได้แม้กระทั่งชาวต่างชาติคนนี้
ไปอยู่ตรงนั้นบัง
ไม่ใช่
รับรางวัล
ไม่ใช่
รับรางวัลก่อน
ขอบพระคุณมากเลยค่ะโหรางวัลเพียบเลยวันนี้ขอบพระคุณมากพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ
ตอนนี้อ่า
โห กินด้วยกันไหมคะ
กินด้วยกันไหม
ฟันผุแน่ๆค่ะอ้วนมากๆเลย
ถาม ถามว่าพอไหม
ขอบคุณมากโอ้ขอบคุณ กินเยอะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเป็นเบาหวาน
โอ๊ยไม่ไม่ไม่ทันแล้วล่ะ
เป็นห่วงนะคะ
ไม่ทันแล้วล่ะเป็นเป็นแล้ว
อ๋อ เป็น ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มองต้นข้าวเป็นสองคนแล้วลูกเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ตาลายแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
พ่อที่สไลด์จาก แฟชั่นไอแลนด์
คุณพ่อขอเพลงอะไรวันนั้นจำได้ไหม จำได้ เพลงอะไรคะ
รักมาห้าปีไง
อยากฟังอีกรอบไหม วันนี้มีเปล่า อ่านาทีก่อน
เดี๋ยวจัดให้ได้เดี๋ยวจัดให้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ได้
โอ้ ได้เลยคุณพ่อขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากเลยวันนี้มาสไลด์จริงๆแล้วเหรอคะ
ครับผม
ไม่ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคุณพ่อแล้วลองสไลด์ลงมา
นี่เดี๋ยว
อ๋อคนไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวให้สไลด์จากตรงไหนมานะ
ขอบพระคุณค่ะโอ้น่ารัก
ข้างบนใช่ไหม ให้
ใช่ แบบว่านู่นเห็นไหมคะบนไฟนั้น
บนไฟนั้น
ให้คุณพ่อไปยืนแล้วก็สไลด์เงินลงมามันจะได้แบบจำลองสถานการณ์เหมือนตอนนั้น
สไลด์ลงมา ถ้าเป็นไปได้ ให้คุณนิวทำก่อนได้ไหม เพราะว่าดูยังหนุ่มยังแน่นกว่า
สำหรับหนูนะคะ หนูก็รู้สึกว่าน่าจะได้ค่ะ หนูก็อยากเห็นคุณนิวทำอะไรเสี่ยวอะไรหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ
อยากเห็นเหรอ ไม่ใช่ว่าหนูอยากเห็นคนเดียวหรอกลูก
ค่ะ
ทุกคนในนี้อยากเห็นคุณนิวสไลด์จากบนลงมาทั้งนั้นแหละ
ไม่รักคุณนิวเลยเหรอคะไม่เป็นห่วงเลยเหรอคะอาจจะพีการลงมาได้เลยนะคะ
รักแต่อยากจะเห็นความสะใจ
อ๋ออุ๊ยอะไรคือความสะใจ
ขออนุญาตลูกแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
อ้าวสำหรับท่านใดที่สำหรับท่านใดที่ สั่งหมวกเอาไว้ซื้อหมวกเอาไว้ครับตอนนี้นะครับจ่ายเงินไว้แล้วด้วยนะครับสั่งไว้นะครับมารับหมวกใบนี้สองใบนี้ได้ที่ข้างเวทีนะครับใครที่สั่งหมวกเอาไว้จ่ายเงินไว้แล้วนะครับมารับหมวกได้ที่ข้างเวทีนะครับ เดี๋ยว
ค่ะ
เราก็จะคุยกันไปถ่ายรูปกันไปแต่ว่าตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
อยากจะให้พี่น้องทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านได้ฟังเพลงกันด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าเราเอาถ่ายรูปกันไปนะร้องเพลงกันไป
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆโอเคครับฟังกันต่อ
ขอบคุณพี่ใหญ่มาก ต่อด้วยบทเพลง คืนนี้วัดปีกายนะคะ สักหนึ่งบทเพลงเพราะๆงานวัดปีกายมีแฟนเคียง